สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนิยายเสียงคลับคนรักนิยายนะคะ วันนี้นิยายเสียงเรื่อง คุณคนนี้แสนดีที่หนึ่ง ตอนนี้เข้มข้นขึ้นมากๆเลยนะคะ มาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้ว ก่อนที่จะเข้าไปรับฟังนิยายเสียงจากทางช่อง mj ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ mj ด้วยนะคะ คุณคนนี้แสนดีที่หนึ่ง ตอนที่สิบสอง เสี้ยวนาทีแห่งความเป็นความตาย พี่เบรก ตรงไหนครับ แอลออกตัววิ่งอย่างรวดเร็ว ทันทีที่คุณเชนจอดตรงท่าเรือ อีกฝ่ายทิ้งแอลไว้ และขับล่อคนร้ายไปอีกทาง เพราะพี่เบรกบอกว่ามีคนขับตามแอลมาได้สักพักแล้ว เขาไม่กล้าช้าสักวินาที ทางซ้ายอีกสองบล็อก คุณจะตัดสายระเบิด โอดินถามน้องเขยที่นั่งยองๆจ้องมองระเบิดนิ่ง ผมไม่ถนัดสายนี้ คารอตมองสายระยงระยางของระเบิดและกรรไกรขนาดเล็กที่วางอยู่ไม่ไกล เห็นได้ชัดว่าคนวางเชี่ยวชาญเป็นอย่างมาก มีทั้งสายจริง สายปลอม ล่อหลอกให้คนอย่างเขาเข้าเล่นเกมตัดสายระเบิดกับมัน ดวงตาคมกริบวาววับ เขาอยากกระโจนเล่นเกมนี้ดูสักตั้ง หากว่าภายในนี้มีเพียงตัวเขาเพียงคนเดียว คารอตคงกระโดดเข้าเล่นอย่างไม่เกรงกลัว แต่นี่มีพี่ชายของแอลอยู่ด้วย เพียงคิดว่าหากเกิดอะไรขึ้นกับโอดินแล้ว แอลจะต้องเสียใจ คารอสก็ตัดใจทันที เขาไม่กล้าเสี่ยง ได้แต่เดิมพันชีวิตรอความช่วยเหลือจากวิกเตอร์แทน เพียงเห็นดวงตาสีทองวาววับ ราวกับโอดินโร คนอย่างคารอสลูเซียนที่อยู่ในแวดวงนี้มานานนะหรือ จะทำไม่ได้ ในอดีตข่าวความบ้าดีเดือดมีออกมาให้เห็นอยู่เนืองๆ จะไม่ลองดูสักหน่อยเหรอ ผมไม่อยากพาคุณมาเสี่ยงด้วย ถ้าคุณเป็นอะไรไป คนที่เสียใจที่สุดคือแอล วิกเตอร์จะมาช่วยเรา กับพี่ชายคนนี้ คารอสมีความเชื่อใจอย่างเต็มเปี่ยม โอดินพูดไม่ออก ในเวลาแห่งความเป็นความตายแบบนี้ อีกฝ่ายยังคงคิดถึงน้องชายเขา โอดินเลิกคิ้วมองอีกฝ่าย มุมปากกระตุกยิ้มออกมาเล็กน้อย ก่อนอัลฟานมจะเอ่ยกับคนตรงหน้า ลองตัดดูสักสายสิ น้องเขย หากว่าคารอสบ้าดีเดือด โอดินก็คงไม่ต่างกัน คารอสยกยิ้มอย่างถูกใจ คนตระกูลคูเปอร์ล้วนน่าสนใจ หากผมตัดผิดไปสักสาย แทนที่เราจะมีชีวิตอยู่อีกสิบนาที ผมไม่ชอบนั่งรอความตายอยู่เฉยๆอ่ะ คุณก็ด้วยไม่ใช่เหรอ กรรไกรที่มีคนจงใจวางไว้ให้ ถูกยื่นให้อีกฝ่าย ราวกับได้รับการยอมรับจากคนคนนี้โดยแท้จริง ขอบคุณที่เชื่อใจผม ผมมั่นใจว่าน้องชายผมเลือกคนไม่ผิด เพียงคิดถึงคนตัวเล็กใบหน้าเคร่งเครียดของคนทั้งสอง ก็เปิดเผยรอยยิ้มเล็กๆออกมา อย่างห้ามไม่อยู่ คนวางสิ่งนี้เชี่ยวชาญมาก อันนี้สายปลอม ส่วนนี่สายจริง สามสายนี้ตัดได้ แต่สองสายนี้ผมไม่แน่ใจ แค่สีที่มันเลือกใช้ ก็เหมือนจงใจให้เราสับสนอยู่แล้ว คุณคิดว่ายังไง คาร์ลอสหันไปถามโอดิน ไม่น่าวางให้เราสับสน ผมคิดว่าสองสายนี้ ถ้าตัดไปมันจะระเบิดทั้งคู่
ระเบิดทั้งคู่
พวกเขาเอ่ยออกมาพร้อมกันมิใช่คาร์ลอสที่คาดเดาเกมนี้ออก ทางโอดินด้วยเช่นกัน พวกมันกะเอาตาย เพียงแค่ให้พวกเขาเลือกว่าจะตายช้าหรือตายเร็วเท่านั้น เมื่อเรียวโยนกรรไกรทิ้ง จ้องระเบิดแสวงเครื่องนิ่ง ในขณะที่อัลฟาทั้งสองอับจนหนทางอยู่นั้น พี่คาร์ลอส พี่โอดิน แอล มาได้ยังไง รอแป๊บนะครับ แอลกำลังจะพาพวกพี่ออกมา พี่เบรก พี่เบรกครับ แอลต้องทำยังไง แอลสะอื้นถามคนที่อยู่ช่วยมาตลอด มีดพกขนาดเล็กที่เชนบอดี้การ์ดหนุ่มส่งให้ตอนอยู่ในรถ ถูกหยิบออกมาด้วยมือสั่นๆ แอลลองกดปลายมีดเข้าไปในรูแม่กุญแจ ใช้ปลายมีดดันสลักขึ้น เสียงพร่ำสอนออกมาจากสมาร์ทโฟนเครื่องหรู แอลเปิดลำโพงฟังการสอนการสะเดาะกุญแจ ในชีวิตคนอย่างแอลที่ไม่เคยทำอะไรนอกลู่นอกทางเลยสักครั้ง ทว่าเพื่อช่วยทั้งสองคนกลับพยายามเป็นอย่างมาก ได้ไหม แอลทำไม่ได้ มันไม่ออกครับ ไม่เกินความคาดหมายมาก กับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน คาร์ลอสกับโอดินมองหน้ากันนิ่ง เรื่องที่เกิดขึ้น เขาได้ยินทั้งหมด เพราะคนตัวเล็กเปิดลำโพง เห็นได้ชัดว่าแอลมาที่นี่ เพื่อต้องการจะช่วยเหลือเขาทั้งคู่ ดวงตาคมกริบ หันมองเวลาบนระเบิดแสวงเครื่อง แอล พี่เบรก ในนี้มีระเบิด เกิดความเงียบขึ้นชั่วอึดใจ แอลชะงักเล็กน้อย มือที่สั่นเทาอยู่แล้ว กลับสั่นเทามากขึ้น กี่นาที เบรกถาม เจ็ด เป็นคาร์ลอสที่ตะโกนตอบ อีกเจ็ดนาที แอลต้องออกจากตรงนี้ เดี๋ยวนี้ ถ้าแอลออกวิ่งตอนนี้ อาจจะพ้นจากรัศมีระเบิด ไม่ครับ แอลไม่ไป ดวงตากลมโตคลอน้ำใสเสียจนมองอะไรไม่ชัด เสียบใบมีดผิดผิดถูกถูกถึงโดนปลายนิ้วเลือดไหล ก็ยังไม่คิดจะหยุด แอลครับ อออกมาก่อนครับ เสียงของเบรกสั่นเทาและแหบพร่า เบรกไม่ได้เตรียมใจกับการสูญเสียคนใกล้ตัวมาก่อน คนท้องที่ไม่เคยมีอาการไม่พึงประสงค์เลยสักครั้ง เครียดเสียจนอยากสำรอก คุณท่าน แอลต้องวิ่งให้เร็วที่สุด เพื่อให้ออกห่างจากรัศมีระเบิด เข้าใจไหมครับ แอลไม่ฟังใครสักนิด มือเล็กๆยังคงพยายามสะเดาะกุญแจ ไม่ มันไม่ได้ มันไม่ออก แอลไม่ได้อยากงอแงคร่ำครวญเลยสักนิด แต่แอลก็ทำไม่ได้สักที แอล ออกไปก่อนครับ น้องครับ พอแล้วครับ ออกไปครับ เสียงโอดินและคารอส สลับกันไล่แอลออกไปจากบริเวณ แต่ถึงกระนั้น แอลก็ยังคงสะเดาะกุญแจต่อไป หยุดสั่นเสียที แอลว่าอย่างหงุดหงิด มือของเขาสั่นเสียจนทำตามที่พี่เบรกสอนไม่ได้สักที ใบหน้างดงามอาบไปด้วยหยาดน้ำใส แต่ถึงกระนั้นก็ไม่คิดจะยอมแพ้เลยสักวินาที คนรักของเขาถึงสองคนที่ถูกขังอยู่ในนั้นพร้อมกับระเบิดที่พร้อมฆ่าชีวิต ทิ้งพี่ไว้ที่นี่ ออกไป ไปซะ ไม่เคยมีสักครั้งที่คารอสจะตะคอกคนตัวเล็ก จากคำวาวอนขอให้แอลไปจากบริเวณ เริ่มกลายเป็นคำตะคอกไล่เพื่อรักษาชีวิตคนที่เขารักไว้ ต่อให้ต้องทำมากกว่านี้ พวกเขาก็ยอม เงียบนะ แอลไม่ไป ถ้าจะตายก็ตายด้วยกันไปเลย แอล เสียงตะคอกผ่านประตูเหล็กหนาของตู้คอนเทนเนอร์ออกมาดังลั่น ทั้งชีวิตโอดินไม่เคยตะคอกน้องชายเลยสักครั้ง นี่เป็นครั้งแรกที่ทำ แต่ถึงกระนั้นก็ไม่อาจห้ามปรามคนตัวเล็กได้ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน แอลเอ่ยออกมาเบาๆ พยายามมองหาสลักกุญแจที่เขาต้องกดมันออก อัลฟาสองคนในตู้คอนเทนเนอร์มองหน้ากันอย่างเคร่งเครียด สลับกับมองเวลาบนระเบิดแสวงเครื่อง ห้านาที ห้านาที แห่งความเป็นความตาย เม็ดเหงื่อผุดพรายบนกรอบหน้าของอัลฟาทั้งสอง ลำแขนขึ้นเส้นเลือด เพราะมือกำหมัดแน่น แอลกดได้แล้วตต้องทำยังไงต่อ แอลเอ่ยถามออกมาเสียงดัง แอลได้ยินเสียงอ้วกและเสียงพูดที่จับใจความไม่ได้ของพี่เบรกที่พยายามจะตอบเขาททำยังไง โอดินผินมองนาฬิกาแห่งความตายอีกครั้ง มือหนาจับบนไหล่ของอัลฟาร่วมชะตากรรมอีกคน คารอตมองหน้าพี่ชายคนรักนิ่ง สี่นาที สามสิบสองวินาที กดลงไป และหมุนมันออกครับ ท้ายที่สุดแล้วก็เป็นคารอสที่บอกกับร่างบาง ถ้าแอลไม่หนี เช่นนั้นก็ช่วยให้น้องเปิดประตูให้ได้เถอะ เพราะเขาจะพาแอลหนีเอง วินาทีนั้นแอลไม่สนแล้วว่าเวลานี้จะเป็นพี่เบรกหรือคนรักตอบ ขอเพียงช่วยคนที่เขารักสุดหัวใจทั้งสอง ให้ปลอดภัยได้ แอลก็พร้อมที่จะทำตามอย่างไม่อิดออด เสียงกรอกแกรกที่สะเดาะกุญแจคอเคล้ามากับเสียงสะอื้นของคนตัวเล็ก ทำเอาคารอสและโอดินแทบขาดใจ พวกเขาช่างไร้ประโยชน์ ทำอะไรไม่ได้เลย สามนาที สิบห้าวินาที ในที่สุดก็เปิดได้ แอลโยนมีดพกและแม่กุญแจทิ้ง มือเล็กๆแงะบานประตูให้เปิดออก โดยมีมือหนาของอัลฟาทั้งสองช่วยมาจากด้านใน สองนาที ทันทีที่โอดินเปิดประตู คารอสก็รวบร่างเล็กแล้วออกวิ่งทันที เวลาเพียงสองนาทีสำหรับวิ่งออกจากรัศมีระเบิดแสวงเครื่อง พวกเขาได้แต่ย่ำเท้าไปข้างหน้าสุดกำลัง ไม่มีใครหันมองด้านหลังเลยสักวินาทีเดียว เสียงระเบิดดังสนั่นคลื่นความเสียหายสาดกระจายไปทั่วทุกพื้นที่ในรัศมีทำลายพร้อมกับสติที่เลือนหายของทั้งสามคน เปลือกตาสีมุกขยับเบาๆหัวคิ้วมนขมวดมุ่นความรู้สึกแรกหลังจากที่มีสติ อืม ปวดแอลครวญเสียงแหบในลำคอเขาปวดตัวจนเหมือนว่ากระดูกในร่างกายหักไปหมดทุกท่อนดวงตากลมโตใต้เปลือกตาอ่อนบางพยายามจะลืมตาแต่กลับเป็นไปได้ยากเหลือเกินเปลือกตาหนักอึ้งเสียจนแอลลืมไม่ขึ้นในขณะที่แอลกำลังต่อสู้กับตัวเองอยู่นั้นความรู้สึกอบอุ่นก็วางลงบนกลุ่มผมนุ่ม ค่อยๆลืมตานะครับไม่ต้องฝืนเป็นเสียงของคารอสอืม ในที่สุดแอลก็ลืมตาขึ้นมาได้แม้จะยังมองเห็นเลือนรางมากก็ตามเขากระพริบตาแบบนั้นอยู่หลายทีก่อนสายตาจะปรับโฟกัสได้ ทันทีที่เห็นหน้าคนรักแอลก็ไม่อาจกลั้นความรู้สึกที่เอ่อล้นได้ พี่คารอสร่างเล็กปล่อยโฮโผล่เข้าใส่อ้อมกอดของคนรักที่กางรออยู่ความรู้สึกทั้งหวาดกลัวตกใจโล่งใจมันผสมปนเปกันไปหมดจนแยกไม่ออก ไม่เป็นไรแล้วครับทุกคนปลอดภัย แอลร้องไห้ไม่หยุดเพียงแค่คิดถึงเหตุการณ์ระทึกขวัญที่เพิ่งผ่านมาแอลก็ตัวสั่นไปทั้งร่างเขาเกือบสูญเสียคนที่รักไปพร้อมกันถึงสองคนทั้งพี่คารอสคนรักของเขาและพี่โอดินพี่ชายของเขาแอลเก่งมากๆเลยครับ ขอบคุณนะครับที่ไปช่วยพวกพี่คารอสกอดคนรักไว้แนบอกมือนารูปกลุ่มผมนุ่มเอ่ยปลอบอีกฝ่ายออกไปไม่ขาดเขารู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคงทำให้แอลตื่นกลัวมากเช่นนั้นจึงได้มานอนเฝ้าอีกฝ่ายที่ห้องพักทั้งๆที่ตัวเองก็ยังไม่หายดีเขาไม่อยากให้แอลตื่นมาแล้วไม่เจอใคร การร้องไห้ปลดปล่อยอารมณ์ของแอลยาวนานกว่าห้านาที คารอสปล่อยให้คนรักร้องไห้เสียจนพอใจ ขอบคุณที่ปลอดภัย แอลสะอื้นกราวรำแขนเหล็กโอบกอดคนรักแนบแน่นความรู้สึกโล่งใจแผ่ซ่านในอกขอบคุณนะครับที่ไปช่วยพวกพี่คารอสกดจูบลงบนกลุ่มผมนุ่มหนักๆอย่างแสนรักวันนั้นเป็นครั้งแรกที่คารอสได้เรียนรู้คำว่าหวาดกลัวอย่างสุดหัวใจเขาไม่กล้าคิดว่าถ้าวันนั้นแอลสะเดาะกุญแจไม่ทันพวกเขาทั้งหมดจะเป็นอย่างไรผ่านความตายมาก็หลายครั้งแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คารอสรู้สึกทั้งหวาดกลัวทั้งโล่งใจ มือหนาประคองดวงหน้าหวานให้แงนเงย ดวงตาสีทองคมกริบ ทอดมองคนตัวเล็กอย่างแสนรักและเทิดทูน พี่รักแอลนะครับ รักมาก เลือกไม่ผิดจริงๆ ที่เป็นคนนี้ นิ้วเรียวเกลียหยาดน้ำตาออกจากแก้มใส ดวงตากลมโต ใต้แพขนตาฉ่ำน้ำ แงนเงยมองคนรัก หนูก็รักพี่ คำว่ารักที่ไม่เกี่ยงงอน เผยออกมาจากปากพวกเขา ไร้ซึ่งความเขินอายไม่กล้าเอ่ย ผ่านความเป็นความตายด้วยกันมาครั้งหนึ่ง พวกเขาเรียนรู้แล้วว่า อะไรสำคัญที่สุด เจ็บมากไหมครับ แอลมองแขนข้างขวาของคนรักที่ใส่เฝือกอ่อน และมีสายคล้องไหล่ช่วยพยุงอยู่ แอลยังคงจำได้ว่า ก่อนที่พวกเขาจะหมดสติไป คารอสกอดปกป้องแอลไว้ในอ้อมแขนอย่างแน่นหนาอยู่เลย ไม่ครับ เพื่อปกป้องคนสำคัญอย่างแอล คารอสไม่เป็นอะไรเลยสักนิด ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ พี่จะเรียกหมอแล้วนะ คารอสถามคนที่เพิ่งหยุดร้องไห้ไป แอลพยักหน้าลง ร่างสูงจึงได้กดปุ่มเรียกหมอและพยาบาล มิกี่อึดใจ กลุ่มคนกลุ่มใหญ่ก็เดินเข้ามา คุณท่าน แอลได้สติแล้ว เขาบอกว่าปวด คุณหมอวัยกลางคนไม่กล้ารอช้า รีบตรวจร่างกายคนตัวเล็ก และรีบจ่ายยาแก้ปวด ให้พยาบาลฉีดเข้าถุงน้ำเกลือโดยพลัน ร่างกายปกติดีครับ อาจจะมีอาการปวดเนื้อปวดตัวบ้าง หมอจะให้พยาบาลจ่ายยาแก้ปวดทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมง พักฟื้นไม่กี่วันก็หายแล้วครับ คุณหมอรายงานอัลฟาหนุ่ม ก่อนจะขอตัวออกไป คารอสพยักหน้ารับเป็นเชิงรับรู้เล็กน้อย อยากนอนพักผ่อนไหม คารอสถาม แอลฟื้นมากลางดึก พวกเขาหมดสติไปทั้งสามคนจากแรงระเบิด เป็นวิกเตอร์ที่เข้ามาช่วยเหลือ และพาส่งโรงพยาบาล ร่างกายของทรูอัลฟาอย่างคารอสนั้นฟื้นตัวเร็วสุด ถัดมาก็เป็นโอดิน ส่วนแอลนั้นรู้ตัวช้าที่สุด โชคดีที่พวกเขาหนีออกมาจากรัศมีทำลายไกลมากพอที่จะได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย หนูอยากคุยกับพี่ อืม คารอสลากเก้าอี้มานั่งข้างเตียงคนรัก แอลนอนตะแคงมองชายหนุ่มไม่วางตา ดวงตาของทั้งคู่สบกันอย่างสื่อความหมาย เต็มไปด้วยความห่วงใยและรักใคร่ พี่โอดินเป็นไงบ้างครับ พี่โอดินรู้สึกตัวแล้วครับ มีอาการช้ำใน นอนพักฟื้นไม่กี่วันก็หาย คารอสไปเยี่ยมอีกฝ่ายมาแล้ว ตอนอัลฟาหนุ่มรู้สึกตัว กล่าวขอบคุณที่อีกฝ่ายใช้ร่างกายสูงใหญ่บังร่างของพวกเขาทั้งสองคนให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด นอกเหนือจากนั้น เดี๋ยวนะครับ คุณเรียกพี่โอดินว่า พี่ คารอสยิ้มบางให้กับคนรักที่ทำตาโตอย่างตกใจ เป็นอันรู้กันว่าในคูเปอร์คนที่เห็นจะไม่ค่อยพึงใจกับการที่แอลมั่นหมายกับเขาคงจะมีเพียงแต่โอดินที่แสดงออกชัดห่วงน้องเกินกว่าจะปิดมิดแม้แต่คำพูดใกล้ชิดยังไม่อาจเอื้อนเอ่ยคารอสสามารถเรียกครอบครัวแอลด้วยคำที่แสดงความสนิทสนมอย่างคุณปู่คุณพ่อคุณแม่แต่กับโอดินเขาต้องใช้สรรพนามอย่างห่างเหินว่าคุณโอดินเหตุเพราะการเรียกอีกฝ่ายว่าพี่ครั้งแรกนั้นโอดินก็ตาขวางใส่อย่างไม่พอใจเป็นการแสดงออกชัดว่าไม่ยอมรับคารอสแต่เพราะรักน้องชายอย่างแอลมากจึงยินยอมให้มั่นหมายตอนนั้นคารอสไม่ได้คิดมากแอลของเขาน่ารักน่าเอ็นดูถึงเพียงนี้ มีพี่ชายคอยห่วงเขาก็ไม่เป็นไรสักวันเขาจะทำให้โอดินยอมรับเขาจากใจจริงให้ได้ไม่คิดว่าในเหตุการณ์นี้อีกฝ่ายจะให้การยอมรับเขาอย่างเต็มใจ อืมดีจังกับโอดินที่เลี้ยงดูแอลมาตั้งแต่แอลจำความได้อีกฝ่ายเป็นทั้งผู้ปกครองทั้งเพื่อนทั้งพี่ชายหากทั้งบ้านยินดีที่จะตามใจแอลอย่างสุดใจโอดินก็เป็นเพียงคนเดียวในบ้านที่กล้าดุกล้าสั่งสอนแอลในขณะที่คนอื่นไม่กล้าแอลจึงเคารพและนับถือโอดินเป็นอย่างมาก แอลยิ้มกว้างจนตาปิดในที่สุดแล้วคนรักของเขาก็ได้รับการยอมรับจากพี่ชายเพียงคนเดียวของเขา เล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ไปขายผลประโยชน์กับมาเฟียท้องถิ่นคารอสเปิดปากเล่าเรื่องการซื้อขายที่ดินที่คิวที่เขาได้มาครอบครองเพื่อเปิดเป็นโรงแรมและคาสิโนครบวงจรในประเทศนั้นส่งผลให้กลุ่มคนที่เคยทำธุรกิจที่นั่นอยู่และมีมาเฟียหนุนหลังไม่พอใจเป็นอย่างมากแต่เพราะมีวิกเตอร์คอยคุ้มกันเขาอยู่จึงได้แต่ลงมือเล็กน้อยทั้งก่อกวนการก่อสร้างที่คิวทั้งส่งคนมารอบยิงเขาที่มาการเร็ตจนกระทั่งตอนนี้การก่อสร้างเริ่มเป็นรูปเป็นร่างใกล้สำเร็จพวกนั้นถึงกับนั่งไม่ติดเพราะไม่สามารถหยุดยั้งโปรเจกต์นี้ได้จึงได้ร่วมมือกันกับมาเฟียหลายกลุ่มในแถบนั้นที่เสียผลประโยชน์ลงขันกันให้มาเก็บคารอสเรื่องนี้วิกเตอร์จะเป็นคนจัดการให้ครับไม่มีอะไรต้องกังวลแอลนิ้วหน้าถึงจะเพิ่งขึ้นเป็นผู้บริหารแต่เรื่องเหล่านี้สำหรับแอลเองถือว่าไร้ประสบการณ์เป็นอย่างมากกว่าธุรกิจหนึ่งจะประสบผลสำเร็จนั้นไม่ง่ายเลยมันมีอะไรซับซ้อนเต็มไปหมดเรื่องที่เกิดขึ้นแอลยกนิ้วเล็กขึ้นปิดปากคนรักเขารู้ว่าคารอสจะเอ่ยถึงอะไรมันผ่านมาแล้วครับแอลไม่สามารถรับปากได้ว่าหากเกิดเหตุการณ์แบบวันนั้นแล้วแอลจะพาตัวเองเสี่ยงอีกไหม แต่ตอนนี้พี่คารอส พี่โอดินและหนู ยังมีชีวิตอยู่ แค่นั้นก็พอแล้ว ใช่ไหมครับ แอลช้อนตามองอีกฝ่าย เขารู้ว่าเรื่องที่ทำลงไปคราวนี้มันโง่มาก ที่พาตัวเองไปเสี่ยงถึงเพียงนั้น ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าเราทั้งสามคนจะรอดไหม แล้วจะเป็นยังไงต่อ ถ้าแอลสะเดาะกุญแจไม่ออก แต่สิ่งที่แอลรู้คือแอลไม่เสียใจเลยที่ทำแบบนั้น ไม่เสียใจที่ไม่หนีไป และให้ความช่วยเหลือทั้งคู่อย่างเต็มกำลัง คารอสถอนหายใจเฮือกใหญ่ เมื่อเห็นตรงกันกับแอล เรื่องนี้เขากับโอดินคุยกันแล้ว ว่าจะไม่ดุน้อง เพียงแค่พวกเขาทั้งหมดยังปลอดภัย และยังมีลมหายใจอยู่ตอนนี้ ก็เพียงพอแล้ว ดึกแล้ว นอนพักไหม พรุ่งนี้ครอบครัวแอลและครอบครัวพี่ คงเดินทางมาเยี่ยมแต่เช้า คาร์ลอสเลี่ยงเรื่องหนักๆออกไป ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปรื้อฟื้นเรื่องนั้นขึ้นมาคุยให้เครียดอีก ในเมื่อมันผ่านมาแล้ว และผลลัพธ์ก็ออกมาดี ครอบครัวแอลมาหมดเลยเหรอครับ ใช่ครับ คารอสไม่แปลกใจ เพราะบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนถึงสองคนเข้าโรงพยาบาล ทางคูเปอร์จะยกขยงมาเอทั้งครอบครัวก็ไม่แปลก ดีจัง แอลคิดถึงคุณปู่ คุณพ่อ คุณแม่ ทุกคนเลยครับ งั้นก็นอนนะครับ พี่จะอยู่ที่นี่จนกว่าแอลจะหลับ มือหนายื่นไปลูบหัวคนรักอย่างแผ่วเบา หนูจะรีบหลับ พี่คารอสจะได้ไปนอนพักผ่อน แอลยิ้มเพลใส่คนตัวโต ก่อนจะหลับตาทำปากจูใส่ หืม Good night kiss ไงครับ คารอสหัวเราะในลำคอ ก่อนจะโน้มตัวลงประกบจูยังริมฝีปากกระจับอวบอิ่มของคนรัก และเปลี่ยนลมหายใจ พร้อมกับความรู้สึกอบอุ่น เปี่ยมล้นไปทั้งแผ่นอก พวกเขายังมีชีวิตอยู่ ยังคงมีเลือดเนื้อและลมหายใจ ห้องพักผู้ป่วยระดับ วี วี ไอ พี ที่แสนกว้างขวาง ดูแคบลงไปถนัดตา แอลไม่เป็นอะไรมากแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่มาเยี่ยมนะครับ แอลว่าเมื่อมีผู้ใหญ่หลายคนผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาสอบถาม ด้วยความห่วงใย ครอบครัวแอลมาเยี่ยมเขาแต่เช้า ส่วนครอบครัวลูเซียนเพิ่งมาถึง นั่งคนละมุมห้องกับพี่เบลก ซึ่งจะมีทักทายกัน แต่ก็ไม่ได้พูดคุยกันอย่างสนิทสนม เรื่องความบาดหมางของตระกูลจากคนรุ่นก่อน คงจะแก้ไม่หายจริงๆ คุณปู่ล่ะครับ แอลถามคุณพ่อคุณแม่ ที่เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ภายในห้อง ยังไม่ทันขาดคำ ห้องพักผู้ป่วยของโอเมก้าร่างเล็กก็เปิดออก เพียงครู่เดียว อัลฟาตัวโตที่นั่งบนรถเข็นก็ถูกเข็นเข้ามา พร้อมกับเสาน้ำเกลือที่ถูกมือแกร่งลากตามมาด้วย แอลมองพี่ชายและคุณปู่ยิ้มยิ้ม พี่ชายเราน่ะงอแง อยากมาเยี่ยมเราน่ะสิ พี่โอดินตื่นแล้วหรอครับ เขาเอ่ยทักเพราะก่อนหน้านี้แอลก็ตั้งใจจะไปเยี่ยมอีกฝ่ายแต่พี่ชายยังไม่ตื่นจึงได้แต่เดินคอตกกลับมาที่ห้องพักตัวเองเพิ่งตื่นนะตื่นมาก็ซ่าจะลุกจากเตียงมาหาเราปู่เลยไปห้ามให้รอหมอตรวจก่อนแล้วค่อยมาก็ไม่สายแอลหัวเราะคิกคักเมื่อคนแก่ฟ้องพี่ชายให้ฟัง พี่โอดินน่ะดื้อแอลว่าเย้าอีกฝ่ายโอดินยิ้มบางปล่อยให้คุณปู่เข็นรถเข็นไปใกล้กับเตียงน้องชาย แอลมองพี่ชายไม่วางตา เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายอย่างปกติดีก็พลู่ลมหายใจออกมาอย่างโล่งอกคุณปู่บอกว่าพี่โอดินใช้ร่างกายของตัวเองบังร่างของแอลและพี่คารอสไว้จากแรงระเบิดนอกเหนือจากคนรักที่กอดแอลไว้อย่างปกป้อง ยังมีพี่ชายที่แสนดีของเขาปกป้องพวกเขาอีกต่อหนึ่งแอลยิ้มกว้างความรู้สึกที่ได้รับการปกป้องจากคนที่รักทั้งสองคนมันดีมากจริงๆโอดินและคารอสสบตากันเล็กน้อยร่างสูงผงกหัวทักทายพี่ชายคนรัก มิใช่แค่พวกเขาที่ปกป้องแอลทางคารอสและโอดินก็ดีใจมากจริงๆที่แอลปกป้องพวกเขาโอเมก้าตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ไม่ได้มีพลังพิเศษอะไร แต่กลับสามารถปกป้องอัลฟาตัวโตๆได้ รถเข็นถูกจอดยังข้างเตียงเอเดนเดินออกไปนั่งมุมห้องเพื่อปล่อยให้สองพี่น้องได้ใช้เวลาร่วมกันผ่านความเป็นความตายร่วมกันมาครั้งหนึ่ง เหมือนความสัมพันธ์ของเด็กทั้งสามคนจะแนบแน่นมากขึ้นมือนายื่นไปหาคนตัวเล็กแอลรีบโน้มตัวลงเข้าใกล้เพราะโอดินนั่งอยู่บนรถเข็นแขนยาวจึงเอื้อมไม่ถึง แอลจับมือหนาแนบแก้มนุ่มถูไถไปบนฝ่ามือหยาบอย่างออดอ้อน เจ็บมากไหมครับ
เจ็บมากไหมครับ
ราวกับรู้ใจ คนทั้งคู่เอ่ยออกมาพร้อมกันอย่างไม่มีผิดเพี้ยน ก่อนทั้งห้องจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะจากความน่ารักของพี่น้องตระกูลคูเปอร์ไม่เป็นอะไรมากก็ดีแล้วครับ ลูกก็ด้วยนะคารอส แม่ดีใจที่ทุกคนปลอดภัยนะคุณนายคูเปอร์เข้ามารูปหัวบุตรชายทั้งสองในขณะที่ดวงตาคู่สวยก็มองคนรักของบุตรชายอย่างเอื้อเอ็นดู เสียงพูดคุยกันดังขึ้นหลากหลายภายในห้องเพราะคนมาเยี่ยมเยอะมากเกินไปพวกเขายังคงไม่ไปไหนมาเฝ้าแอลอยู่ในห้องนี้เกือบชั่วโมงแล้วแอลมองโอดินที่คุยกับคุณปู่และคุณพ่อของพี่คารอสอยู่ตรงมุมชงกาแฟ มองคุณแม่ คุณปู่ และคุณนายรูเซียน นั่งคุยกันอยู่ตรงโต๊ะ ใกล้โซฟาด้านขวา และหันกลับมามองคนรักและพี่เบรก ที่นั่งอยู่โซฟาข้างเตียง ทั้งเสียงโทรทัศน์ เสียงบทสนทนาเครื่องเพชรคอลเลกชันใหม่ เรื่องธุรกิจดังมาไม่ขาดสาย แต่เห็นจะมีเรื่องหนึ่งที่แอลไม่อาจปล่อยผ่านไปได้ วิกเตอร์ล่ะครับ ติดธุระน่ะ มุมปากบางของคารอส ยกยิ้มเล็กน้อย เขาย่อมรู้ว่าคำว่าธุระที่อีกฝ่ายเอ่ยหมายถึงอะไร ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมครับ คารอสว่าพลางมองหน้าท้องที่ยังแบนราบของพี่ชาย เบรกยิ้มบาง มือนุ่มวางลงบนหน้าท้องของตัวเอง ก่อนจะเอ่ยตอบออกมา หลานปลอดภัยดี หลาน ไม่มีใครคาดคิดว่าน้ำเสียงติดยิงพยองของคุณนายลูเซียน จะเป็นคนเอ่ยทักขึ้นมา ผมทองครับ คุณป้า เบรกว่าถึงจะไม่ได้เกรงกลัวอีกฝ่าย แต่ก็ยังมีความเกรงใจในฐานะญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง หลานคนแรกของวอนเรนส์ คารอสโอ้อวด ดวงตาเป็นประกายยังมีความสุข เขารักเจ้าก้อนถั่วน้อยในท้องพี่ชาย ทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้า กี่สัปดาห์แล้วล่ะ เบรกอมยิ้มน้อยๆ ถึงจะปากแข็งไปบ้าง แต่ท่าทีของนายหญิงโรเซียนก็ไม่ได้แข็งกร้าวเช่นแต่ก่อน ห้าสัปดาห์แล้วครับ อืม งั้นเราก็กลับกันเถอะค่ะ พวกเด็กๆจะได้พักผ่อน ถึงจะบอกเสมือนว่าให้ลูกของตนเองพักผ่อน แต่สายตากลับจับจ้องอัลฟาที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ ใบหน้าเรียบเฉยของครอบครัวโรเซียนมีความผ่อนคลายลงเล็กน้อย เธอเองก็กลับด้วยสิ ครับ เบรกและครอบครัวคูเปอร์ยิ้มบาง ถึงทางคูเปอร์จะไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของความบาดหมาง แต่พวกเขาก็เห็นตรงกันในใจ เห็นทีว่าหลานคนแรกของวอนเลนส์จะเป็นกาวใจให้กับตระกูลทั้งสอง ข่าวการลอบวางระเบิดที่ท่าเรือของวอนเลนส์โดยมีบริษัทคูเปอร์ตั้งอยู่ที่นั่นด้วย เป็นข่าวยาวนานถึงหลายสัปดาห์ เรื่องที่พวกเขาอยู่ในสถานที่นั้นและได้รับบาดเจ็บ ถูกปกปิดเป็นความลับ มีข่าวลือหนาหูออกมาว่า วิกเตอร์โกรธมาก อินิกมาหนุ่มหายหน้าหายตาจากวอนเลนส์ไปครึ่งเดือน พร้อมกับลูกน้องจำนวนหนึ่ง แววแววมาว่า มาเฟียท้องถิ่นของประเทศคิว และแนวร่วมถูกกวาดล้างโดยอินิกมาหนุ่มและนายทหารยศสูงที่เจ้าตัวพาไปด้วยจนราบคาบ ผู้คนล้วนขนลุกขนชันกับเรื่องที่เกิดขึ้น ปกติแล้วผู้ทรงอิทธิพลระดับวิกเตอร์น้อยครั้งนักที่จะเคลื่อนไหว ไม่รู้ว่าวิกเตอร์ทำอะไรถึงทำให้หน่วยรักษาความมั่นคงกระโจนเข้าร่วมการกวาดล้างกลุ่มมาเฟียครั้งนี้ด้วย มีประกาศออกมาจากทางการว่อนไปหมดซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นการจับตาย เรียกได้ว่าการลงมือครั้งนี้เป็นการล่มสลายของผู้ทรงอิทธิพลประเทศคิวและพื้นที่ใกล้เคียงชนิดถอนรากถอนโคนกันเลยทีเดียวเหตุการณ์ครั้งนี้สั่นสะเทือนทั้งโลกบนดินและใต้ดินพวกเขาต่างจดจำอยู่ในใจ แต่นี้ต่อไปคงไม่มีใครกล้ากระตุกหนวดเสือปลุกเสือที่นอนหลับอยู่ให้ตื่นขึ้นมาอีก